มัลเบอรี่ผลิตภัณฑ์แห่งการพึ่งพา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ธรรมชาติได้มอบสิ่งล้ำค่ามากมายให้กับโลกใบนี้ ดังเช่นผลไม้เล็กๆ ผลไม้ ชื่อว่ามัลเบอรี่ ชื่อไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ รูปร่างก็แปลกตาดี เป็นผลไม้ที่มี เรื่องราวน่าจดจำ ตำนานเล่าขานเรื่องราว เจ้ามัลเบอรี่ที่สกลนคร เริ่มจากชาวบ้านเจอเจ้าหนอนไหมแล้วนำใยมาสาวตียอมทอ กลายเป็นผ้าไหมเนื้อดี มีเอกลักษณ์เลื่องลือกองไกล สร้างความนิยมให้กับผู้ที่ได้ยินเป็นทรัพย์สินของการพึ่งพา แต่เรื่องราวพึ่งพาของมัลเบอรี่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ใบ เพราะดอยคำได้ส่งเสริมเกษตรกรที่เพาะปลูกหม่อนสดผลใหญ่สายพันธุ์เชียงใหม่ ให้เพาะปลูกตามวิถีเกษตรปลอดภัยที่จะปลอดภัยทั้งผลผลิตและระบบการผลิต จากการรับซื้อเข้าสู่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สาม เต่างอย ผ่านการแปรรูปที่ได้มาตรฐานสากล ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์มัลเบอรี่อีกมากมาย สร้างรายได้ที่มั่นคง เป็นการพึ่งพาระหว่างดอยคำและเกษตรกร นอกจากนี้ดอยคำได้รับซื้อมัลเบอรี่ออร์แกนิกเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมัลเบอรี่ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากการเพาะปลูกในพื้นที่ของโรงเรียน ปลอดสารปนเปื้อนตั้งแต่ระบบนิเวศเดิมทั้งดินน้ำอากาศมามากกว่า ห้าสิบ ปี ผลผลิตที่ได้นั้นมาจากการสนับสนุนต้นกล้าของศูนย์หม่อนไหม จนสร้างรายได้กลายเป็นค่าอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนในโรงเรียน และยังสามารถสร้างความรู้และอาชีพให้เด็กนักเรียนคุณครูและผู้ปกครองได้ลงมือปฏิบัติดูแลเพาะปลูกมัลเบอรี่ออร์แกนิก เกิดเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ให้กับชุมชน เป็นการพึ่งพาธรรมชาติอย่างยั่งยืน และผู้บริโภคยังพึ่งพาคุณประโยชน์จากธรรมชาติแท้ในมัลเบอรี่ ที่มีทั้งแอนโทไซยานิน เม็ดสีพฤกษเคมี สีน้ำเงินม่วงแดงเข้มข้น วิตามิน เอ บี หก ซี และโฟเลต ช่วยต้านอนุมูลอิสระ บำรุงการมองเห็น สร้างเม็ดเลือดแดงและทำให้ผิวชุ่มชื่นอ่อนกว่าวัย ผลิตภัณฑ์มัลเบอรี่ของดอยคำ ชื่อน่าจะจำ ผลไม้แห่งการพึ่งพา ใต้ธุรกิจเพื่อสังคม ตามศาสตร์พระราชา เอาใจใส่ตั้งแต่ต้นมาจนถึงมือคุณ